รายการ Cooking Drama วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับร้านอาหารชื่อดัง ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นนักขณะนี้ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ไม่รู้
เออ นี่พูดจริงหรือเล่นครับเนี่ย
ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
งั้นเราไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าครับ อันนี้อะไรครับ
จะไปรู้ได้ไง
แล้วอันนี้ล่ะ
ไม่รู้
อันนี้ล่ะครับ นี่ล่ะ
ไม่รู้เขาไม่รู้ไม่รู้ต้อง
นี่ล่ะ แล้วก็นี่ล่ะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
A few moments later.
เออ เราจะเริ่มทำกันหรือยังครับ
ใครจะไปรู้อ่ะ
งั้นเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่า เริ่มจากใส่ส่วนผสมอะไรไม่รู้ลงไป ตามด้วยอะไรไม่รู้ จากนั้นผัดผัดให้เข้ากัน แล้วเติมไม่รู้เพิ่ม ไม่รู้ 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 และไม่รู้ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็จะได้เมนูไม่รู้หน้าตา เออ น่ารับประทาน ซึ่งน่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยกันล่ะครับเนี่ย
ถามอะไรอีกอะถ้าถามอันนี้จะไปแล้ว